เย่เย่
เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องที่ได้รับมอบดอกไม้นะคะ ขึ้นมอบก่อนเลยค่ะ ฝั่งนี้มาเลยค่ะ ฝั่งนี้ลุกขึ้นมาเลย มอบให้ทีละคนเลยค่ะ เอารองเท้าหลุดด้วยเนาะขึ้นไปมอบเลยนะคะ รักใครชอบใครยังไง มอบแล้วลงเลยนะคะ มอบแล้วลงเลย หนูไปมอบกระจายกระจายกันนะ
มองกระจาย
กระจายกระจาย
เฮ้ยมีแอบหอมซอกคอด้วยเหรอ
เออแอบ
โอ้ย นั่ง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 น้องนั่งเลยนั่งเลยนั่ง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 ข้างหน้าให้นั่ง ringside เลย นั่ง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 ลูกนั่งลูก
นี่นะคะ
แฟนต้าเขาจัดให้
ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ถ่ายรูปอยู่ไหนเอ่ย
โอเค ไหน1 2 3ร้องแฟนต้า1 2 3แฟน อ้าปากหน่อยดิ
ความรู้สึกที่ได้มา เล่นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ
네, 안녕하세요. 에너제스 리더 형곤입니다. 이렇게 이제 태국에 방문한 게 두 번째인데요. 이제 Korean Music in Bangkok에 와서 이렇게 많은 선배님들과 같은 무대를 서게 되어서 굉장히 영광스럽고 기쁘고요. 내일 있을 큰 무대에서 태국 분들과 같이 즐겁게 즐겼으면 좋겠습니다.
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงาน MBC Korean Music Wave in Bangkok ได้ยินว่า MBC Korean Music Wave in Bangkok เป็นงานที่ใหญ่มาก รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้พบกับแฟนๆที่เคป๊อปเกาหลี ก็ที่เราเคยมาร่วมงาน MBC Korean Music Wave in Bangkok ผมจะพยายามงานเต็มที่เพื่อให้งานออกมาได้ดีขอบคุณที่รอคอยครับ
안녕하세요. Btob의 리더 서은광입니다. 반갑습니다. 네. 일단 저희가 가장 크게 감동받았을 때 처음에 태국에 왔을 때 공항에서 팬분들께서 너무나 진짜 상상 이상으로 네, 환영을 해주셔서 정말 감동받았고 또 저희뿐만 아니라 저희 K-팝 가수분들 모든 분들
와우.
와우 네, 이렇게 사랑해 주시는 것 같아서 정말 항상 감동받고 있습니다. 네, 랄라쭈쭈.
ได้รับความประทับใจอะไรจากแฟนคลับผมเวลามาเมืองไทยตั้งแต่สนามบินก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงเสมอและในครั้งนี้แฟนเพลงก็ได้มารอพวกเราอย่างมากมายทำให้พวกเรารู้สึกขอบคุณแฟนเพลงที่เข้ามารอต้อนรับเราเสมอครับ
ต้องแปลไทยเป็นไทยไหมคะ
ออกมาสนามบินแล้วไปสนามหลวงเลยเหรอเมื่อกี้ เขาบอกรักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บตรงนั้นหน่อย
ถ้าอย่าง
안녕하세요. airplane의 리더
나이라고 합니다. 저희는 지금 이 자리에 있는 것만으로 엄청난 선물인데요. 2013년 1월에 데뷔해서 이 자리에 진짜 같이 하고 있는 게
สำหรับของขวัญดีที่สุดสำหรับผมคือความสนใจและความรักจากแฟนเพลงทุกคนครับ และเพิ่งได้เดบิวต์ในปีนี้ก็อยากฝากตัวและจะตั้งใจเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้ได้มีโอกาสที่ interview ในที่นี่ก็เป็นของขวัญที่ที่สุดสำหรับผม แล้วพวกเราจะพยายามต่อไปครับ อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานี้ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ขอเป็น t-ara นะคะ
สวัสดีค่ะ t-ara ค่ะ 팬 여러분들께 한국 말 굉장히 좋은 의미와 또 좋은 뜻의 저희 한국말이 많지만 그중에 저희 t-ara의 곡 중에서 Sexy Love라는 곡이 있어요. 많이들 사랑해 주시고 계시는데 Sexy Love의 노래 중에서도 저희와 함께 하실 수 있는 부분에 한국어를 알려드리고 싶은데 저희 노래 중에 난 정말 섹시 눈, 섹시 코, 섹시 입, sexy love 이 부분이 있는데 이제 eye, nose, mouth, 눈, 코, 입 이렇게 외워주시면 저희 Sexy Love 무대를 t-ara와 함께 즐기실 수 있을 것 같아요. 잘 부탁드립니다.
มีหลายคำที่สอนอยากจะสอนแฟนเพลงมากๆก่อนอื่นจะสอนเพลงที่จะมาแสดงในงานคอนเสิร์ตนี้ เพื่อให้ทุกคนได้สนุกไปพร้อมๆกันเพลง Sexy Love นะครับ นุนโคอีแปลว่าตาตาจมูกปากครับ หวังว่าแฟนแฟนๆทุกคนคงจะได้ประโยชน์และสนุกไปด้วยกันครับ
มีสอนเกาหลีด้วยนะคะ ตาจมูกปากยังไงไป
ครับ
Sexy Love กับเขากันนะคะ ถัดมาค่ะ
สวัสดีค่ะ My name is Min from Miss A. Hi, Thailand. <laughs> 네. What were you guys?
아우 죄송합니다. 태국에서 가고 싶은 곳이 있으시면
아, <laughs> 저번에 미스 A가 태국에 방문했을 때 난나사, 아, 거기요. Right there, right there. 네, 거기에 갔었는데 거기서 정말 즐거운 시간을 많이 보냈고 이번에는 야시장에 가서 쇼핑도 하고 이제 팬분들과 즐거운 시간을 보내고 싶습니다.
Korean Music Wave in Bangkok เมื่อปีที่แล้วได้ไปตลาดนัดดำเนินสะดวกครับพวกเราทุกคนสนุกมากครับผลไม้อร่อยมาก ครั้งนี้ถ้ามีโอกาสอยากจะไปในมาร์เก็ตครับอยากลองทานขนมไทยอยากไปดูที่ต่างๆอยากช้อปปิ้งด้วยนะครับ
ชอบกินขนมไทยนะคะ ขอบคุณค่ะมิสเอค่ะ เสร็จปุ๊บไปกันที่ b1a4 ค่ะ
한번 얘기해 주시겠어요?
네, 안녕하세요. b1a4 리더 진영입니다. 저희 멤버들이 태국 음식을 엄청 좋아하는 편이에요. 그래서 이번에 한국에서 팟타이란 걸 먹어봤거든요. 근데 정말 맛있더라고요. 그래서 저희가 태국에 올 때마다 좀 태국 음식들을 눈여겨보는 편인데 이번에는 파인애플 볶음밥이랑 그리고 구운 바나나를 한번 먹어보고 싶습니다. 그 파인애플 볶음밥이 파인애플 속에 그 볶음밥을 만들어 넣어서 넣은 음식이라고 들었는데요. 아, 정말 궁금합니다.
สมาชิกเราชอบกินอาหารไทยมากครับ ที่เกาหลีก็เคยกินผัดไทยครับเวลามาเมืองไทยแต่ละครั้งชอบลองทานโน่นทานนี่ครับเคยได้ยินว่าในสับปะรดมีข้าวครั้งนี้อยากจะลองทานข้าวอบสับปะรดกับกล้วยปิ้งครับ
อยากทานข้าวอบสับปะรดตื่นเต้นว่าทำไมในสับปะรดมีข้าวด้วย พี่วินิจจัดให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ถัดมานะคะ 4 minute ค่ะ
สวัสดีค่ะ 4minute จียองค่ะ
아, 죄송합니다. 할 수 있는 태국말 있으시면 한번 해주시겠어요?
많이는 없는데요. 되게 간단하게 คิดถึงจัง เจอกันใหม่นะคะ
คิดถึงจังเจอกันใหม่นะคะ
อ่ามีอะไรมีขอโทษครับ ครับพวกเราขอโทษจริงๆวันนี้อยากพูดไทยว่าคิดถึงจังใช่ไหมครับ
เจอกันใหม่นะคะเมื่อกี้พูดแล้ว
เจอกันใหม่นะครับเป็นจริงๆเป็นในภาษาเกาหลีเรียกว่า다시 만나고 싶어요. 정말 보고 싶어요. ครับ
อ๋อฮะก็มาแปลภาษาเกาหลีให้เราฟังนะคะ ถัดมาค่ะเป็น beast ค่ะ
사와 세, 나오죠, 마이크. 네, สวัสดีครับ 안녕하세요. beast의 두준입니다. 예, beast는 두준 씨와 준영 씨가 열심히 들어 마이크네요. 네, 이것도 안 나오네요. 네, 네, 각자 개별 활동, 네, 각자 개별 활동 열심히 하고 있고요. 저희가 중순에 또 앨범이 나오니까 여러분들께도 빨리 인사드릴 수 있도록 열심히 노력하겠습니다. 새해 복 많이 받으시고 건강하시고 행복하세요.
แปลว่า เขาบอกว่าอะไรเอ่ย
ครับช่วงนี้ beast ทำงานของแต่ละคนอยู่แล้วก็ ทุกคนกำลังใจให้ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและช่วยเป็นกำลังใจให้ beast ทั้ง6คนด้วยนะครับ ครับแค่นั้นแหละ FT อะไร FT อะไร
ปิดท้ายกัน FT Island ค่ะ
네.
내일 오실 태국 팬들에게 하고 싶은 말
네, 안녕하세요. ftisland 보컬 이용기입니다. 네, 내일 오시는 분들 그냥 내일 비 올지도 모르니까 우비 준비하시고요. 그리고 많은 또 한국의 유명한 그리고 멋지고 예쁜 분들이 멋진 무대 준비하신 것 같습니다. 네, 그러니까 많이 기대해 주셨으면 좋겠고, 그냥 즐기시면 될 것 같아요. 네, 워낙 K-팝 아티스트 분들이 잘하시니까요. 네, 열심히 뛰어주세요. 감사합니다.
แปลว่า
พรุ่งนี้คงฝนจะตกนะครับก็ต้องเตรียมร่มด้วยนะครับ ก็ ผมก็ตื่นเต้นด้วยครับเหมือนกันเป็นทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อคือพรุ่งนี้ฝนจะตกนะฮะเตรียมร่มด้วย
ค่ะขอบ ให้เตรียมร่มไปด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
22 กลุ่มศิลปินนะคะ SHINee 2AM Beast and Black FT Island Infinite XO นะคะ T-pop b1a4 BAP B2B New East นะคะ
ไปเลยเห รอโอเค
2NE1 4 Minute Kara T-ara Sistar Secret Miss AA Pink Airplane A Jax
อ่า นั่งนี่นั่งนี่เลยอย่างนี้เลยอ่ะยืนก่อน
และ โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะคะ กับ